ครับ สวัสดีครับ วันนี้นึกรีวิว สินค้าหนึ่งสินค้าครับ คือเป๊ปซี่ครับ ที่นี่เขาจะมีเป๊ปซี่กลิ่น เรียกว่าน่าจะเป็นมะนาวนะครับ เป็นเป๊ปซี่กลิ่นมะนาว ก็คือ Lime Flavor แล้วก็อีกรสชาติหนึ่งครับ เป๊ปซี่ มะม่วงครับ มะม่วง มะม่วงกับมะนาวนี่ <laughs> คือผมก็ไม่รู้ว่า ไม่แปลกที่เขาไม่มีขายที่ประเทศไทยนะครับ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือเป๊ปซี่มะม่วง มะม่วงเป๊ปซี่ ก็เลยว่าลองซื้อดื่มดูนะครับ ขวดหนึ่งประมาณ 60 บาท นะครับ จากเซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านทั่วไปก็มีขายครับ ผมว่าเป๊ปซี่กลิ่นมะนาวเนี่ยน่าจะ
มี
มีขายที่เมืองไทย
มี
เดี๋ยวให้ย่าลองกินเป๊ปซี่มะนาวก่อน ย่าเปิดเลย จิบนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวนอนไม่หลับ
กลิ่นมะนาวออกเลย
ฮะเหรอ
เปิดแล้วกลิ่นมะนาวออก
เปิดมากินมะนาวออกเลยเหรอ ดื่ม อ่ะหันมะนาวด้วย เป็นรสชาติยังไง
ก็เอามะนาวผสม
เป๊ปซี่ไหนมาลองกินดิ
เป๊ปซี่แหละน้ำมะนาวผสมเป๊ปซี่แหละ เอาลองจิบดู
เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อย อร่อยเลย
อร่อยอ่ะอร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ไม่เคยกินเลยที่ประเทศไทยยังไม่เคยกินเลย อร่อยเลย
ถ้าคนชอบก็อร่อย
ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ากัน อันนี้แหละครับ เป๊ปซี่มะม่วงครับ ย่า
เดี๋ยวก่อน
เอาหลอดใหม่เลย
รู้แล้วเดี๋ยวปิดฝาก่อน
เป๊ปซี่มะม่วงครับมะม่วง
เดี๋ยวดูซิกลิ่นจะออกมาเป็นมะม่วงไหม
เหมือนมะม่วงกวน <laughs> อ่ะเปิด
ยังไม่ได้กลิ่น
ยังไม่ได้กลิ่น
แต่ลองชิม
มะม่วงไหม
กลิ่นมะม่วง
มะม่วงสุก
กลิ่นมะม่วงสุก
มะม่วงกวน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นมะม่วง มะ มะม่วงอกล่องสุกเป็นกลิ่นมะม่วงอกล่องสุก
เฮ้ยอร่อย อร่อยมาต้องลอง
อ่ะก็เปรี้ยวๆซ่า
มาต้องลองเลยที่สิงคโปร์ครับ เป๊ปซี่มะนาวซึ่งมีประเทศไทยอยู่แล้ว แต่เป๊ปซี่มะม่วงขอให้ลองครับ อร่อยมากหอมมาก คือจริงๆแล้วเราคิดว่ามันไม่น่าเนาะ มันไม่น่าที่จะแบบว่าเข้ากันนะครับ
ๆแต่หอม
แต่ว่าหอมแล้ว
หอมเหมือนอกล่องสุก แล้วก็
ดื่มแล้วสดชื่นอ่ะ
กิน
เหมือนเป็นน้ำวิตามินอ่ะ
กลิ่นใช่เหมือนน้ำวิตามิน
ใช่ใช่คือดีกว่าไอ้น้ำวิตามินแบบไอ้นั่นอีกนะ คือไม่คือเดี๋ยวผม จะกลายเป็นไปพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก แต่ว่าตัวผมเองอ่ะรู้สึกว่ามันอร่อยนะครับ ลองมาดื่มกันที่สิงคโปร์ครับ ขออภัยครับ พอดีเขากำลังเช็ดพื้นอยู่ <laughs> ผมมาทำคลิป ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
อย่าลืม